สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนล สำหรับคลิปนี้นะผมจะมาบอกสูตรลับ เกี่ยวกับปุ๋ยที่ผมใช้นะครับ ว่าสูตรไหนที่มันคือหัวใจสำคัญของร่มโพชาแนล ที่ผมทำการจดบันทึกทดลองนะครับจนได้ปุ๋ยสูตรนี้มา ช่วยในการเพิ่มผลผลิตข้าวใส่แล้วต้นใหญ่ผลผลิตสูงนะครับผมเดี๋ยวมาฟังกันเลย เมื่อวานนี้นะครับมีพี่น้องนะครับชาวนาท่านหนึ่งนะครับที่ติดตามช่องร่มโพชาแนลส่งข่าวมานะครับเป็นข่าวดีผมก็แสดงความดีใจและยินดีด้วยนะครับผมลองสูตรร่มโพแล้วไม่ผิดหวัง ครับกขสี่เก้า สิบไร่ได้ สิบสองจุดสอง ตันครับ ลองสังเกตดูนะ พี่น้องนะครับที่ติดตามช่องร่มโพเนี่ยทำข้าวไม่เหมือนกันสักคนเลยนะบางคนทำหอมปทุมบางคนทำข้าวเหนียวบางคนทำแปดห้าบางคนทำสี่เก้าบางคนทำข้าวเบอร์ ทุกคนรายงานผลเข้ามาได้เกินไร่เกินนากันล้วนๆเลยนั่นแสดงให้เห็นว่าผมบอกแล้วว่า สูตรการทำนามันใช้แนวทางเดียวกันได้นะครับมันใช้แนวทางเดียวกันได้เพราะว่าไม่ได้ได้ยังไงอะผมทำข้าวมาหลายสายพันธุ์ผมก็ใช้อยู่แนวทางนี้แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นแปดเก้า แปดศูนย์ ห้าสี่ห้าหนึ่งเบอร์ยี่สิบหอมประทุม นะครับที่ผมทำมาอยู่เนี่ย ใช้ได้หมดรวมถึงเบอร์ยี่สิบที่ผมจะทำรุ่นต่อไปด้วยผมก็ใช้แนวทางที่ผมทำห้าสี่ห้าหนึ่งนี่แหละนะครับเอาไปใช้สูตรปุ๋ยสูตรเดิมๆทุกอย่างเดิมๆหมดแต่ที่ไม่เดิมคือผลผลิตนะครับผลผลิตก็ได้กันเกินไร่เกินนาเห็นไหมนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นสูตรปุ๋ยมหัศจรรย์ ไม่มหัศจรรย์ได้ยังไงนะครับตอนผมทำนาใหม่ๆผมก็จับต้นชนปลายไม่ถูกไม่ได้เหมือนกันข้าวเนี่ยผลผลิตนะครับได้เจ็ดสิบถังแปดสิบถังแล้วนาผมมันมีหลายล็อกนะครับอย่างที่ท่านเห็นผมถ่ายให้ดูผมก็ลองสิผมเป็นชาวนามือใหม่เป็นวัยรุ่นนะครับที่เพิ่งทำนา ก็เอาง่ายๆก็คือเป็น วัยรุ่นมือใหม่นั่นเองนะครับกำลังไฟกำลังมีไฟใจกำลังร้อนเราก็ทดลองนะครับปุ๋ยไหนๆก็มันมีหลายสูตรแล้วเราก็ลองสิ แล้วสูตรปุ๋ยผมเนี่ยผมบอกเลยเลยนะครับว่า สูตรปุ๋ยผมผมบอกเลยตรงนี้เลยนะครับว่ามันเป็นสูตรสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สามส่วนผสมกับยูเรียหนึ่งส่วนจะสังเกตได้เลยว่าสูตรปุ๋ยของร่มโพเนี่ยที่ผมบอกว่าทำให้ต้นใหญ่เนี่ย ตัวท้ายไม่มี ไปเล่าให้ใครฟังใครเขาก็ไม่เชื่อนะครับโดยเฉพาะหลักวิชาการไม่มีใครเชื่อผมหรอกเพราะว่ามันไม่มีตัวโพแทสเซียม นะครับพืชมันจะดีได้ยังไงล่ะเราถูกปลูกฝังว่า ต้อง อ่าใส่ปุ๋ยให้ครบสูตรนะครับเข้าใจไหมพืชเนี่ยต้องได้รับธาตุอาหารหลักๆเลยนะครับประกอบไปด้วยไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอันนี้คือทางทฤษฎีแต่ในทางปฏิบัติผมลองมาแล้วนะครับแปลงที่ใส่ปุ๋ยครบสูตรมันสู้แปลงนี้ไม่ได้ ห่างกันเยอะเลยผลผลิตแต่แปลงที่ใส่ปุ๋ยไม่ครบสูตรเนี่ยก็คือไอ้สูตรที่ผมมาแนะนำเนี่ยสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สามส่วนผสมกับยูเรียหนึ่งส่วนเนี่ยมันกลับได้ดี กว่าแปลงที่ใส่ปุ๋ยครบสูตรนะครับแล้วดังนั้นเราจะเอาทางทฤษฎีหรือจะเอาทางปฏิบัติล่ะ เราก็ต้องเอาทางปฏิบัติเป็นหลักนะครับผมก็เลยใช้สูตรนี้มาตลอดเลยแล้วผลผลิตผมก็ไม่เคยต่ำกว่าไร่ต่ำกว่านาเลยนะครับมันก็จะยืนพื้นเหมือนที่พี่น้องเอาไปใช้ตามนี่แหละแล้วมันได้นะครับแต่ถ้าเราไปคุยให้คนอื่นฟังเนี่ยเขาจะว่าเราทันทีเลยนะครับว่า มั่ว <laughs> ไร้สาระนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับบางครั้งก็โกงนาบ้างโกงไร่บ้าง คนมันไม่เชื่อนะครับยังไงก็ไม่เชื่อจนกว่าจะได้ ทดลองทำเอง นี่แหละที่ผมอยากจะบอกนะครับผม ลองดูครับสูตรนี้ ผมก็กล้าการันตีเหมือนกัน อย่าว่าแต่ข้าวเจ้าเลยนะคนที่ทำข้าวเหนียวเนี่ยเขาก็ส่งข่าวกลับมานะครับเขาก็ได้เกินนาเยอะนะครับข้าวเหนียวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ซี พี ตองแปดอ่าอะไรอีกอะล่าสุดเนี่ยที่ผมก็ลืมชื่อพันธุ์แล้วครับเพราะว่าผมผมไม่ค่อยถนัดเรื่องข้าวเหนียวนะครับนี่แหละผมก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะมือใหม่ เวลาที่ผมทำคลิปเนี่ยพี่น้องจะสังเกตนะครับผมจะชอบพูดว่าถ้าชาวนามือใหม่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกยังมียังไม่มีสูตรเป็นของตัวเองเนี่ยลองเอาของร่มโพไปทำตามดูมันไม่ได้เสียหายอะไร ดีกว่าเราไปงมเข็มในมหาสมุทรนะครับไม่รู้ว่าจะเจอสูตรเจอหนทางเมื่อไหร่ถ้างมไม่เจอขึ้นมานะครับนั่นเท่ากับว่าเรา ขาดทุนนะครับตรงนั้นไป แล้วพี่น้องดูนะข้าวผมเนี่ยที่ผมบอกอ่ะปุ๋ยผมผมจะใส่ปริมาณไม่เยอะนะผมจะใส่ทีละสิบกิโลยี่สิบกิโลอย่างเงี้ย ไร่หนึ่งเนี่ยที่เห็นผมได้เกินไร่เกินนาเยอะๆเนี่ยผมใส่ปุ๋ยแค่สี่สิบกิโลต่อไร่เท่านั้นเองนะครับก็คือรอบแรกผมจะใส่เป็น สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ สิบกิโลรอบที่สองก็จะใส่เป็นสูตรเร่งลำต้นนี่แหละให้ข้าวต้นใหญ่รวงใหญ่นี่แหละก็สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ผสมกับ อ่ายูเรียนะครับใส่สามต่อหนึ่งผมใส่ยี่สิบกิโลแล้วก็รอบสุดท้ายรับท้องผมก็จะใส่สูตรสิบห้า สามตัวใส่อีกสิบกิโลเห็นไหมผมจะใส่ทั้งหมดอ่ะสี่สิบกิโลนะครับอันนี้คือไม่รวมปุ๋ยพรมนะแต่ปุ๋ยพรมเนี่ยหลังๆก็แทบไม่ได้พรมเลยนะเพราะว่าอะไรนะครับผมเนี่ยบอกแล้วว่าผมเป็นวัยรุ่นนะครับเป็นวัยรุ่นมือใหม่ ที่ เพิ่งเริ่มทำนานะครับผมก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นคนสมัยใหม่ เราก็ต้องเข้าใจว่าการปลูกข้าวเนี่ย นะครับเราต้องอาศัยดินในแปลงนาถ้าดินดีอะไรก็ดีครับ แล้วพี่น้องเกษตรกรรู้ไหมว่าฟางข้าวเนี่ยที่เราเผาทิ้งกันไป ตามความเชื่อผิดๆนะครับจากคำโบราณโบราณที่บอกว่าการเผาฟางช่วยกำจัดวัชพืชช่วยกำจัดข้าวดีด ช่วยกำจัดแมลงกำจัดโรคต่างๆผมถามหน่อยทำนารุ่นต่อไปเราต้องฉีดยาไหมเราต้องฉีดยาฆ่าหญ้าไหมแล้วข้าวดีดมันหายไหมนะครับแล้วเราต้องฉีดยาฆ่าแมลงฉีดยาโรคต่างๆไหมฉีดเหมือนกันหมดครับแต่ความเชื่อพวกนี้ก็ไม่หายไปและมันทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศด้วยนะเกิดเป็นโรคปงโรคปอด ถ้าศึกษาดีๆนะครับท่านรู้ไหมว่าฟางที่ท่านเผาไปเนี่ยมันมีธาตุอาหาร ที่เราไปหาซื้อกันมาเป็นปุ๋ยเคมีนี่แหละในรูปแบบของเงินนี่แหละก็คือฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูงมากๆเลยนะครับที่มันอยู่ในต้นข้าวอยู่ในฟางข้าวเราเนี่ยพอเราเผาไปเหมือนเราไปเผาปุ๋ยทิ้งอะนะครับ แต่ถ้าเราเก็บไว้ในนานี่มันจะเป็นวิธีที่ประหยัดต้นทุนและทำให้ข้าวเราได้ผลผลิตสูงนะครับพอให้ดูจากภาพเนี่ยเห็นไหมข้าวผมเนี่ย มันจะออกแบบงามแก่งๆและรวงใหญ่โตดีมากนะนะครับเพราะว่าผม ใช้การหมักฟางเป็นหลักเลย นะครับส่วนการหมักฟางเนี่ยผมจะแนะนำแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกสูตรไปในนี้เลยนะใครฟังมาถึงท้ายคลิปเนี่ยท่านจะได้สูตรการหมักฟางด้วยเพราะว่าในอนาคตนะครับผมบอกไว้ก่อนนะทางโลกช่องร่มโพอาจจะไม่ได้เปิดแบ่งให้แบบนี้แล้วนะครับไม่ใช่ว่าผม ไม่อยากทำแบ่งนะผมไม่มีเวลาทำนะครับผมเพราะว่าผมทำแล้วเนี่ยคนก็ไม่ค่อยสนใจถ้าคนสนถ้าคนสนใจเยอะๆเนี่ยผมยังเออทำทำแบ่งแบ่งปันกันให้ได้นะแต่เนี่ยผมก็ทำไว้นะขนาดว่ามันเหลือจากที่ผมใช้นะมีไม่เท่าไหร่เองนะครับก็ไม่ค่อยมีคนสนใจเข้ามานะครับมันก็จะหมดก็คือจะหมดตั้งนานแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่หมดสักทีนะครับเพราะว่าอย่างที่ว่าแหละอย่างหมู่บ้านผมเนี่ยมีนาเป็นพันเป็นหมื่นไร่เนี่ยก็มีผมคนเดียวแหละที่หมักฟางนะครับคนอื่นเขาก็ไม่หมักแล้วคนอื่นเขาก็เผาก็จุดอะไรประมาณนั้นแหละนะครับผม สำหรับน้ำหมักเนี่ยผมจะแบ่งอยู่ขวดละหนึ่งร้อยนะครับผมผมส่งให้ฟรีนะผมบอกนะครับย้ำเลยส่งให้ฟรีหนึ่งขวดเนี่ยใช้ได้ประมาณ สามถึงห้า ไร่นะครับหนึ่งขวดเอาไปผสมน้ำได้สองร้อยลิตรหรือว่าถ้าใครบอกจะเอาใส่เป้สะพายหลังฉีดเนี่ยก็สามารถ ตวงนะครับหนึ่งร้อยถึงสองร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรและที่สำคัญผมจะบอกเลยนะครับ เหมาะมากสำหรับคนที่ทำข้าวหอมมะลินาปี เพราะว่าพวกท่านเนี่ยจะมีเวลา พักดินนานนะครับอย่างข้าวหอมมะลิเนี่ยเก็บเกี่ยวไปแล้วเนี่ยนะครับกว่าจะไปทำอีกทีนึงก็นู่นอะ เมษาพฤษภาปีหน้าเลยดังนั้นนะครับมีระยะเวลาในการหมักฟางนาน แล้วบางพื้นที่เนี่ยไม่มีน้ำใช่ไหมนะครับจริงๆแล้วเนี่ย จุลินทรีย์ที่ผมใช้เนี่ยขอแค่ ฟางมีน้ำค้างหรือฝนตกลงมานะครับมีความเปียกนิดหน่อยมีความชื้นเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะอ่าแล้วผมบอกนะครับว่าน้ำหมักผมเนี่ยผมไม่ได้ คิดค้นมาแบบด้วยตัวเองนะ ผมเป็นคนที่ชอบศึกษานะครับเรื่องปุ๋ยหมักอะไรประมาณนี้เพราะว่าตอนก่อนผมก็ ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรนะครับและผมก็เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะด้วยผมก็ทำปุ๋ยกองหมักกองเตี้ยนี่แหละที่ว่าเอาฟางข้าวเอาขี้แพะเอาใบไม้นะครับทับถมกองรวมกันเป็นชั้นๆ นะครับแล้วก็เอาผ้าคลุม ก่อนเอาคลุมเนี่ยก็อาจจะลดน้ำนะครับให้มันชื้นแล้วก็เอา อี เอ็ม เอาปุ๋ยยูเรียราดลงไป เนี่ยทำแค่นี้จริงๆนะครับบางครั้งก็ใส่พวกพอดอเข้าไปพอดอสามเพื่อที่จะช่วย เร่งนะครับจุลินทรีย์ให้มันช่วยย่อย ให้พวกเศษ วัสดุพวกนี้มันย่อยสลายแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยนะครับแล้วผมก็ลองคิดค้นว่าอ้าว ถ้าอย่างนั้นเราก็สามารถเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์ในรูปแบบน้ำได้ นะครับโดยการนะครับใช้นี่นะจดได้จดนะครับใช้พอดอสามเป็นหัวเชื้อนะครับ ผสมกับ อ่า อี เอ็ม อี เอ็ม ก็หัวเชื้อจุลินทรีย์นี่แหละ นะครับแล้วก็ให้อาหารมันเป็นตัวกระตุ้นก่อนแรงๆก่อนกากน้ำตาล กากผงชูรสนะครับ ลำละเอียดหรือว่าลำอ่อนเรานี่แหละ ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยสับต้นกล้วยหั่น อ่าแล้วก็จะมีสับปะรดเนี่ยพวกเนี้ยนะครับเนื้อปลา เอาส่วนผสมพวกเนี้ย ยัดเข้าไปในถังแล้วก็ใส่น้ำให้ทั่วนะครับแล้วก็คนทุกวันจนกว่าต้นกล้วยจนกว่าสับปะรดเนี่ยมันจะย่อยสลายเหลือแต่น้ำนะครับและเราก็เติมอีกชุดหนึ่งพอมันย่อยแล้วใช่ไหมเราก็เติมรอบที่สองนะครับก็เติมเป็นพวกต้นกล้วยสับปะรดนะครับพวกลำเนื้อปลาเนื้อปลานี่ผมเน้นนะว่าต้องเอาขี้ออกนะครับถ้าไม่เอาขี้ออกมันเน่านะครับเน่าเหม็นเลยแหละนะครับผมก็ที่พี่น้องเอาของผมไปเนี่ยกลิ่นแรงๆนั่นแหละที่บอกว่าโหน้ำหมักร่มโพทำไมกลิ่นแรงจังเลยนะครับเนื้อปลา <laughs> นะครับผมเนื้อปลาถ้าลำพังแค่ต้นกล้วยมันไม่แรงขนาดนั้นหรอกครับก็ขออภัยด้วยนะแต่ผมมั่นใจเลยนะครับเพราะว่าผมใช้อยู่เนี่ยมันจะมีความเข้มข้นเลยนะครับใช้เวลาประมาณ สองเดือนก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับผม อ่าหรือว่าถ้าใครไม่มีเวลาก็ผมบอกแล้วนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลย นะครับผม โอเคครับศูนย์ เก้า ส ม สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ